สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกคนนะครับ คลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปวิธีการแก้ปัญหาเบื้องต้นนะครับสำหรับใครที่ใช้ผลิตภัณฑ์นาฬิกาของทาง Huawei นะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัว Watch Fit Watch GT2 Watch GT2e หรือ Watch GT2 Pro นะครับแล้วก็เวลาเชื่อมต่อกับเจ้าตัวแอปสุขภาพ หรือว่า HUAWEI Health นะครับแล้วก็เปิดขึ้นมานะครับข้อมูลบางอย่างมันไม่ขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นอัตราการเต้นของหัวใจหรือว่าการนอนหลับนะครับ ตัวอย่างแต่เข้าไปดูนะครับ อย่างนี้เป็นอัตราการเต้นของหัวใจมันไม่ขึ้นใดๆเลยนะครับ รวมถึงการนอนหลับก็ด้วยเช่นกันนะฮะวิธีการแก้ปัญหาเบื้องต้นนะครับ ซึ่งตรงนี้น่าจะเป็นบั๊กนะครับจากทางตัวแอปสุขภาพกับเจ้าตัว iOS นั่นเองนะครับ ก็ต้องรอแอปพลิเคชันอัปเดต น่าจะแก้ไขตรงนี้ให้ แต่ระหว่างรอการอัปเดตให้เราไปตั้งค่าตามนี้นะครับ ให้ไปที่ในส่วนของตัวการตั้งค่านะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาไปที่คำว่าทั่วไป แล้วก็ไปที่ในส่วนของตัวภาษาและก็ภูมิภาค ตรงปฏิทินนะครับ มันจะเป็นพุทธศักราชนะครับ ให้เราเปลี่ยนเป็นคริสตศักราชก่อนนะครับ หลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราปิดเจ้าตัวแอปสุขภาพนะครับ แล้วก็เปิดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ข้อมูล อัตราการเต้นของหัวใจรวมถึงการนอนหลับก็จะขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับ ตอนนี้อัตราการเต้นของหัวใจผม 57 นะครับ นี่แตะเข้าไปนะครับ ก็จะมีข้อมูลขึ้นมานะฮะ การนอนหลับนะฮะก็มีขึ้นปกตินะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการแก้ปัญหาเบื้องต้นนะครับ ระหว่างรอแอปพลิเคชันอัปเดตนั่นเองนะครับสำหรับใครดูคลิปนี้แล้วนะครับ ถูกใจฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามช่อง Love Gadget ผมไว้ด้วยนะฮะ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ก่อนใครสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆ ฝากไว้เท่านี้ ผมขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ